นะครับ ตอนนี้นะก็มาดูเหรียญนะครับ ที่ จะมีโอกาสนะครับ ดีดตัวรุนแรงนะครับ ก็จะมีอยู่ไม่กี่เหรียญเนาะ ในมุมมองนะครับ เหรียญเล็กๆนะครับ ไม่ได้พูดเหรียญใหญ่นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ เราเห็นว่ามันกำลังนะครับกำลังจะผ่านนะ ผ่านแนวต้านตรงนี้นะครับ ถ้าผ่านก็คือ มีโอกาสขึ้นมาถึงตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ อีกระยะหนึ่งนะอีกระยะหนึ่งก็อาจจะอัพขึ้นมาถึงบริเวณนี้และบริเวณนี้ก็ได้นะครับ ไม่สามารถนะครับ ไม่สามารถตอบได้ว่าจะมาถึงตรงนี้ไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเอาแน่นอนเนาะ ตรงนี้นะครับ แน่นอนครับ ระยะแน่นอนที่มีโอกาส วิ่งมาชนแล้วกลับเลยนะครับกลับตัวลงเลยก็ได้ วิ่งมาชนตรงนี้แล้วก็ขึ้นก็สวิงตัวกลับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จากประสบการณ์เนาะ ด้วยการมุมมองแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นจังหวะที่สวนขึ้นมากกว่านะครับสวนขึ้นรุนแรงนะครับ ก็ตอบไม่ได้นะครับ ระยะขึ้นมันจะไกลขนาดไหนนะครับ แต่ตอบสิ่งหนึ่งที่ตอบได้ก็คือมีโอกาสนะครับ ที่จะขึ้นมาถึง ระดับทดสอบ ระดับนี้นะครับ แล้วก็ระดับนี้นะครับ เป็นหลักเลยนะครับ ก็เหรียญนี้ก็จบแค่นี้เนาะ